สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและแฟนคลับรายการทุกคนเลยค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยในยามเช้าของทุกวันพุธ เวลา 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 25 นาทีทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร AM1386 กับรายการปศุสัตว์พัฒนา และดิฉันจูนสรินรัตน์ชูโชติ
ดิฉันออมสุทตาบุญบาง
และผมครับบุญภัคพลพงษ์เจริญธรรมเป็นผู้ดำเนินรายการจากกรมปศุสัตว์ครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงกิจกรรมที่กรมปศุสัตว์นะครับจัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์และสร้างความรับรู้ให้กับพ่อแม่พี่น้องและเจ้าของสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงหมาแมวเพื่อป้องกันควบคุมและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันครับ
โดยกรมปศุสัตว์ค่ะก็ได้จัดกิจกรรม Kick Off โครงการเร่งรัดกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครประจำปีงบประมาณ 2567 ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่วัดคลองครุปัฐวิกรณ์เขตคันนายาวกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็สร้างความตระหนักรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้าให้กับประชาชนและเจ้าของสัตว์เลี้ยงและส่งเสริมให้ประชาชนเลี้ยงหมาและแมวอย่างถูกวิธีโดยมีความรับผิดชอบด้วยค่ะ
โดยที่มาของโครงการนี้นะคะ เกิดขึ้นจากศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงห่วงใยปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นปัญหาสำคัญของชาติ ทรงมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยค่ะ โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมจัดทำแผนยุทธศาสตร์ การดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานค่ะ ถึงแม้ว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ ได้มีการดำเนินงานเพื่อรณรงค์ป้องกันอยู่อย่างต่อเนื่องในพื้นที่ทั้งหมด 50 เขตค่ะ แต่ก็ยังคงมีการพบการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าอยู่ค่ะ ในปีพ.ศ. 2566 นะคะ ยังพบสัตว์ที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 15 ตัวค่ะ ในพื้นที่เขตหนองจอกและเขตลาดกระบังค่ะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่การจัดกิจกรรมครั้งนี้ที่เขตหนองจอกค่ะ
เพื่อเป็นการผลักดันให้พื้นที่กรุงเทพมหานครปลอดโรคพิษสุนัขบ้านะครับโดยไม่พบโรคทั้งในคนและสัตว์อย่างยั่งยืนครับและเพื่อเป็นการขับเคลื่อนโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามปณิธานของท่านนะครับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพกรมปศุสัตว์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้ร่วมกันจัดโครงการเร่งรัดกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ครับภายในงานนะครับมีกิจกรรมต่างๆมากมายครับเช่นการผ่าตัดทำหมันหมาแมวครับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ารวมถึงการให้ความรู้เรื่องโรคพิษสุนัขบ้าแก่ประชาชนด้วยครับผม
กรมปศุสัตว์ก็ได้กำหนดให้แต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดดำเนินการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครในรูปแบบของการบูรณาการร่วมกันนะคะก็คือมีการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ประชาสัมพันธ์รวมถึงสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนและเจ้าของสัตว์เลี้ยงเพื่อสร้างความยั่งยืนในการป้องกันการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ โดยจะมีหน่วยงานก็คือสำนักควบคุมป้องกันและบำบัดโรคสัตว์ รวมกับกองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการ ปศุสัตว์พื้นที่กรุงเทพมหานคร สำนักงานปศุสัตว์เขต1และหน่วยงานต่างๆ ในกรมปศุสัตว์นะคะ ก็ได้ร่วมกันจัดทำโครงการเร่งรัดกำจัดโรคพิษสุนัขบ้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปีงบประมาณ 2567 ค่ะ
และนอกจากนี้นะคะก็ยังได้รับความร่วมมือทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ เครือข่ายสถานพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัย เครือข่ายวิชาชีพการสัตวแพทย์ องค์กรอิสระ ประชาชน และเจ้าของสัตว์เลี้ยงค่ะ โดยเน้นกิจกรรมหลักๆนะคะ เช่นการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การผ่าตัดทำหมันควบคุมจำนวนประชากรน้องหมาน้องแมวค่ะการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เรื่องโรคพิษสุนัข และการส่งเสริมให้ประชาชนเลี้ยงน้องหมาน้องแมวอย่างถูกวิธีค่ะ มีความรับผิดชอบ เพื่อให้การเฝ้าระวังป้องกันควบคุมและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทำให้พื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะปลอดโรคพิษสุนัขบ้าต่อไปเลยค่ะ
การจัดโครงการครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการจัดกิจกรรมออกหน่วยปศุสัตว์เคลื่อนที่ในกรุงเทพมหานคร โดยโครงการก็จะมีการดำเนินการตั้งแต่เดือนมีนาคม 2567 ถึงเดือนกันยายน 2567 นะคะ โดยมีพื้นที่เป้าหมาย 14 เขตปศุสัตว์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีเป้าหมายรวมผ่าตัดทำหมัน หมาแมวจำนวน 5,000 ตัว และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าไม่น้อยกว่า 10,000 ตัวค่ะทีนี้เรามาฟังกันดีกว่าค่ะว่า 14 เขตปศุสัตว์เนี่ยมีที่ไหนกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ปศุสัตว์พื้นที่ 1 ค่ะ จะตั้งอยู่ในสำนักงานเขตหนองจอก พื้นที่รับผิดชอบก็คือเขตหนองจอกค่ะ ส่วนปศุสัตว์พื้นที่ 2 นะคะ ตั้งอยู่ในสำนักงานเขตมีนบุรี ประกอบด้วยเขตคลองสามวา เขตมีนบุรีค่ะ ปศุสัตว์พื้นที่ 3 ตั้งอยู่ในสำนักงานเขตลาดกระบัง ประกอบด้วยเขตสะพานสูงและเขตลาดกระบังค่ะปศุสัตว์พื้นที่ 4 ตั้งอยู่ในสำนักงานเขตหลักสี่ ประกอบด้วยเขตหลักสี่ ดอนเมือง เขตสายไหม และก็เขตบางเขนค่ะ
และส่วนปศุสัตว์พื้นที่ 5 นะคะ ตั้งอยู่ในสำนักงานเขตบางซื่อ ประกอบด้วยเขตบางซื่อ เขตจตุจักร และก็เขตลาดพร้าวค่ะ ต่อไปเป็นปศุสัตว์พื้นที่ 6 ค่ะ ตั้งอยู่ในสำนักงานเขตบางกะปิ ประกอบด้วยเขตบึงกู่ เขตคันนายาว เขตบางกะปิ และก็เขตวังทองหลางค่ะ ปศุสัตว์พื้นที่ 7 ค่ะ ตั้งอยู่ในสำนักงานเขตดุสิต ประกอบด้วยเขตพระนคร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย เขตดุสิต เขตพญาไท เขตราชเทวี เขตดินแดง แล้วก็เขตห้วยขวางค่ะปศุสัตว์พื้นที่ 8 นะคะ ตั้งอยู่ในสำนักงานเขตบางคอแหลม ประกอบด้วยเขตปทุมวัน เขตสัมพันธวงศ์ เขตบางรัก เขตสาทร เขตบางคอแหลม เขตยานนาวาปศุสัตว์พื้นที่ 9 ค่ะ ตั้งอยู่ในสำนักงานเขตสวนหลวง ประกอบด้วยเขตคลองเตย เขตวัฒนา และก็เขตสวนหลวงค่ะ พื้นที่ 10 ค่ะ ตั้งอยู่ในสำนักงานเขตประเวศ ประกอบด้วยเขตบางนา เขตพระโขนง แล้วก็เขตประเวศค่ะ พื้นที่ 11 ค่ะ ตั้งอยู่ในสำนักงานเขตตลิ่งชัน ประกอบด้วยเขตบางพลัด เขตบางกอกน้อย เขตตลิ่งชัน แล้วก็เขตทวีวัฒนาค่ะปศุสัตว์พื้นที่ 12 นะคะ ตั้งอยู่ในสำนักงานเขตลาดบูรณะ ประกอบด้วยเขตบางกอกใหญ่ เขตคลองสาน เขตธนบุรี เขตจอมทอง แล้วก็เขตลาดบูรณะค่ะ ส่วนปศุสัตว์พื้นที่ 13 นะคะ ตั้งอยู่ในสำนักงานเขตหนองแขม ประกอบด้วยเขตหนองแขม เขตบางแค เขตภาษีเจริญ แล้วก็เขตบางบอนค่ะ ส่วนเขตสุดท้ายนะคะปศุสัตว์พื้นที่ 14 ค่ะ ตั้งอยู่ในสำนักงานเขตบางขุนเทียน ประกอบด้วยเขตบางขุนเทียน แล้วก็เขตทุ่งครุค่ะ
ที่เราได้เอ่ยถึงพื้นที่ปศุสัตว์เขตนะคะ ท่านที่อยู่ในเขตนั้นๆนะคะ ก็คือสามารถที่จะนำหมาแมวมาทำหมันหรือว่ามารับบริการของกรมปศุสัตว์ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โดยในที่นี้ค่ะกรมปศุสัตว์ก็จะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้นะคะ ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ดูในเพจของกรมปศุสัตว์ได้เลยนะคะ
ครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีสัตว์เลี้ยงประเภทหมาประเภทแมวนะครับที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับสามารถพาสัตว์เลี้ยงของท่านนะครับไปรับบริการที่จุดบริการได้เลยนะครับโดยสามารถตรวจสอบจุดบริการได้จากเว็บไซต์ของกรมปศุสัตว์เลยครับผมส่วนตอนนี้นะครับถึงเวลาพักครึ่งของรายการแล้วครับเดี๋ยวเราขอตัวกันพักสักครู่นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงที่2ครับก่อนจะเข้าสู่ในช่วงที่2กันนะครับก่อนจะเข้าสู่ในช่วงที่2กันนะครับพวกผมมีเสียงสัมภาษณ์จากภายในงานกิจกรรม Kick Off โครงการเร่งรัดกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับมาให้ฟังกันนะครับไปรับฟังพร้อมๆกันนะครับ
ได้ไหม
พูดถึงนโยบายของกระทรวงเกษตรเนี่ยค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง โรคพิษสุนัขบ้า
อ๋อครับ วันนี้ก็เป็นไปตามพระปณิธานของพระองค์ท่านนะครับ ที่ท่านทรงเป็นห่วง พี่น้องประชาชนคนไทย โดยเฉพาะในเรื่องของ โรคพิษสุนัขบ้านะครับ ก็วันนี้ ก็เราขับเคลื่อนในเรื่องของโครงการ สัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย ปราศจากพิษสุนัขบ้านะครับ วันนี้ทางปศุสัตว์นะครับ ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นพื้นที่หลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีประชากรสัตว์ โดยเฉพาะสุนัขและแมวค่อนข้างหนาแน่นนะครับ เลยได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ในการที่จะมาจัดกิจกรรม โดยกิจกรรมในวันนี้นะครับ ที่เขตคันนายาว เรามีกิจกรรมในเรื่องของการทำหมัน สุนัขและแมวรวมไปถึงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับ และให้ความรู้ความเข้าใจแก่พี่น้องประชาชนในเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้า หลังจากนี้ครับ เราจะขยาย ไปทั่วพื้นที่ในกรุงเทพมหานครหลายๆเขตนะครับเพราะว่ากรุงเทพมหานครอย่างที่นำเรียนนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่สัตว์ประชากรสัตว์ค่อนข้างหนาแน่นฉะนั้นแล้วเราก็พยายามขยายไปอีก50เขตพยายามทำให้ได้มากที่สุดเนื่องจากว่าการที่ขยาย การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าต้องทำให้ได้มากกว่า 80% เพราะจะเป็นการควบคุมโรคแล้วก็เป็นการลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคพิษสุนัขบ้า หลังจากนี้ครับเราก็ต้องไปดูถึงในเรื่องของการที่จะขยายไปต่างจังหวัดในพื้นที่ที่มี โรคพิษสุนัขบ้าที่เกิดขึ้นทุกปีเป็นประจำนะครับก็มีหลายจังหวัดครับในหลายพื้นที่ อย่างปทุมธานีเนี่ยก็เป็นประชากรสัตว์ที่หนาแน่นเช่นกันรวมไปถึงพื้นที่ที่เกิดโรคพิษสุนัขบ้าทุกปีอย่างเช่นจังหวัดชลบุรีนะครับจังหวัดสงขลาและรวมไปถึงจังหวัดอุบลราชธานีหลายจังหวัดเหล่านี้ก็ควรที่จะไปคิกออฟนะครับแล้วก็ไปสร้างความเข้าใจให้แก่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ครับผม
ไม่ทราบว่ามีระบบติดตามอะไรเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับการดำเนินการ
อ๋อตอนนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านชัยยาพรหมาเนี่ยท่านก็ได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับท่านก็ได้ ให้ทางปศุสัตว์เนี่ย ได้ไปลองดูในการพัฒนาระบบในการที่จะออกไปสำรวจติดตามประชากรสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสุนัขและแมวโดยการสร้างแอปพลิเคชันใน LINE ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เป็นการจัดเก็บข้อมูลในส่วนของ ภูมิภาคนะครับ แต่มันก็ต้อง ร่วมมือกันนะครับระหว่างหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็น ส่วนของกระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมท้องถิ่นนะครับรวมไปถึงกระทรวงสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นกรมควบคุมโรคนะครับกรมสนับสนุนบริการ สุขภาพนะครับอสมนะครับ ของกทมด้วยแล้วก็รวมไปถึงปศุสัตว์ที่มีอาสาปศุสัตว์ หลายๆหน่วยงานเนี่ยต้องบูรณาการเข้าด้วยกันเพื่อไปการจัดเก็บข้อมูลในพื้นที่ ระหว่างเดือนต่อเดือนเพราะว่า ในการจัดเก็บข้อมูลแบบเก่าเนี่ยก็จะเป็นคนเดินไปจดนะครับแล้วก็นำข้อมูลนั้นมากรอกเข้าข้อมูลแต่วันนี้หลายๆอย่างมันมีความ error เกิดขึ้นเราก็ต้องไปดูว่าเราจะไปทำยังไงในพื้นที่ให้เกิดการพัฒนาระบบขึ้นมาเราก็อาศัยแอปพลิเคชัน LINE ตัวนี้ให้อาสาปศุสัตว์รวมไปถึงอสมที่มีความใกล้ชิดกับชุมชนได้ลงไปในพื้นที่แล้วก็ต้องประสานอปทในแต่ละท้องที่นะครับให้อำนวยความสะดวกแล้วก็เก็บข้อมูล ถ้าหากทำได้นะครับก็จะสามารถใช้ข้อมูลนี้ในระดับชุมชนใช้ข้อมูลนี้ในระดับตำบลระดับอำเภอรวมไปถึงผู้บริหารในระดับกรมนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดในการเก็บข้อมูลตัวนี้ถ้าหลังจากที่เราเก็บข้อมูล ได้มีความชัดเจนหรือมีความเก็บข้อมูลได้ครบถ้วนเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยในส่วนของเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าที่เรากำลังโฟกัสกันอยู่เนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลตัวนี้ในการที่จะแจ้งเตือน ในระบบว่าพื้นที่ไหนเกิดโรคพิษสุนัขบ้าเราก็จะสามารถเข้าควบคุมได้ทันท่วงที ครับ
คาดว่าแอปพลิเคชันนี้ตัวไลน์เนี่ยค่ะจะสามารถใช้ได้เมื่อไหร่
แต่ตอนนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าเป็นอยู่ในการทดลองใช้นะครับและตอนนี้เราก็เริ่มเก็บข้อมูลเบื้องต้นไปแล้วสถานที่แรกที่เราลงไปเก็บก็คือ เทศบาลเมือง ของทางนนทบุรี นะครับเราลงไปเก็บพื้นที่แรกแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับและคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ทางกรมปศุสัตว์ก็ต้องประสานหลายๆหน่วยงานนะครับในการที่จะกระจายไปตามเขตพื้นที่ตามภูมิภาคต่างๆนะครับให้ ได้ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้แล้วก็หลังจากนี้ก็คิดว่าแอปพลิเคชันตัวนี้คงจะสมบูรณ์และหลังจากนี้ไม่ใช่เพียงแต่แอปพลิเคชันในเรื่องของสุนัขและแมวนะครับเราก็จะพัฒนาในเรื่องของการไปเก็บข้อมูลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัวไม่ว่าจะเป็นโครงการของที่ท่านชยาได้เดินนั่นก็คือในเรื่องของปศุสัตว์โอเคตามร้านค้าต่างๆที่ขายหมูเราก็จะเอาลงไปในแอปพลิเคชันเพื่อสามารถเช็คย้อนกลับไปสู่ร้านค้าที่นำเนื้อมาจาก ฟาร์มไหนลักษณะนี้ครับ โอเคนะครับ
แล้วก็นะครับใกล้เข้ามากันทุกทีแล้วนะครับกับกิจกรรมถัดไปของกรมปศุสัตว์ของเรานะครับผมนั่นก็คืองานวันแพะแห่งชาตินะครับครั้งที่ 20 ครับผมประจำปี 2567 ครับซึ่งปีนี้นะครับจะจัดที่จังหวัดกาญจนบุรีครับผมภายในวันที่ 29-30 มีนาคม 2567 ครับผม
สำหรับกิจกรรมในวันที่ 29 มีนาคม 2567 นะคะ ของงานแพะแห่งชาติเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นการสัมมนาวิชาการในหัวข้อทิศทางแพะไทยจะอยู่รอดอย่างไรต่อไปจากนี้นะคะ โดยจะมีการบรรยายเรื่องสถานการณ์การผลิตและการตลาดแพะแกะของประเทศไทยค่ะ แล้วก็มีการบรรยายเรื่องการอนุญาตประกอบกิจการฆ่าสัตว์ชนิดอื่น เพิ่มเติมในโรงฆ่าสัตว์ที่ได้รับอนุญาตประกอบกิจการฆ่าสัตว์แล้วนะคะ แล้วก็มีเรื่องการศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคเพื่อส่งเสริมการบริโภคผลิตภัณฑ์เนื้อแพะภายในประเทศค่ะ แล้วก็มีเรื่องนวัตกรรมการเลี้ยงแพะและการลดต้นทุนอาหารสัตว์ในแบบวิถีชาวบ้าน และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเรื่องโรคที่สำคัญในพื้นที่และแนวทางในการจัดการสุขภาพแพะค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการเสวนาของเครือข่ายเกษตรกรในหัวข้อฝ่าวิกฤตแพะประเทศไทย และมีกิจกรรมพบปะสังสรรค์ของชาวแพะด้วยค่ะ
ส่วนกิจกรรมในวันที่ 30 มีนา 2567 นี้นะคะ จะเป็นพิธีเปิดการจัดงานแพะแห่งชาติค่ะ ครั้งที่ 20 ประจำพุทธศักราช 2567 ค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมการประกวดแพะทุกประเภทเลย หลังจากการประกวดเสร็จสิ้น ก็จะเป็นพิธีมอบถ้วยรางวัล การประกวดแพะชนะเลิศยอดเยี่ยม และก็พิธีมอบถ้วยรางวัลกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงแพะดีเด่นด้วยค่ะ
ยังไม่หมดเท่านี้นะครับพี่ออมพี่จูน
ค่ะ
ภายในงานยังมีตลาดนัดผู้ประกอบการตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์เวชภัณฑ์และสินค้าอื่นด้วยครับที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงแพะผลิตภัณฑ์แปรรูปผลิตภัณฑ์จากแพะ และผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดกาญจนบุรีด้วยครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับสามารถไปเที่ยวงานรับชมการประกวดแพะไปชิมอาหารที่ทำจากเนื้อแพะและซื้อของกลับบ้านกันได้เลยนะครับนอกจากนี้ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับยังได้รับความรู้จากนิทรรศการภายในงานด้วยนะครับเพราะในงานนี้นะครับมีการจัดนิทรรศการพระราชกรณียกิจสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีการจัดแสดงพันธุ์พืชอาหารสัตว์พันธุ์แพะครับผม
งานนี้รู้สึกว่าน้องบุญจะไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็ไปงานนี้ครับไปทั้ง29และ30เลยครับผม
น่าจะสนุกนะเนี่ย
อืม ใช่เสียดายจังเลยอ่ะเนาะเราไม่ได้ไปเนาะ
ใช่อย่างนั้นออ
ไม่งั้นเราก็จะได้แบบซื้อผลิตภัณฑ์จากแพะมา
อืม
ใช่ครับน่าเสียดายมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์จากแพะมีเยอะมากเลยนะคะ
ใช่แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะดีต่อสุขภาพด้วยใช่นมอัดเม็ดแพ้นมแพ้พาสเจอไรส์สเตอริไลซ์อะไรอย่างนี้ค่ะ
มีนมแพะ แล้วนอกจากนี้ยังมีพี่เคยเห็นครีมทาผิวอะค่ะเป็นโลชั่นทาผิวอะ
ลกแกะลกแพะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีเยอะแยะเลยนะคะ
ดีเยี่ยมกับผิวเรานะคะ
ฟังจากที่น้องบุญพูดมาเนี่ยก็น่าสนุกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดพื้นที่กาญจนบุรีนะคะหรือว่าในจังหวัดใกล้เคียงค่ะก็สามารถมาเที่ยวชมงานแพะแห่งชาติได้เลยค่ะหากไปงานแพะแห่งชาติครั้งนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องก็จะได้ร่วมชมชิมช็อปอาหารและผลิตภัณฑ์จากแพะได้เต็มที่ไปเลยค่ะส่วนตอนนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการปศุสัตว์พัฒนาลงแล้วนะคะเราทั้ง3คนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากรับฟังรายการย้อนหลังก็สามารถเข้าไปรับฟังได้ทาง YouTube ค่ะโดยพิมพ์ที่ช่องค้นหาว่ารายการปศุสัตว์พัฒนาและเมื่อรับฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่อยากฟังเรื่องราวที่เกี่ยวกับปศุสัตว์ด้านใดนะครับก็สามารถเข้าบอกกล่าวแนะนำกันได้ทาง YouTube Relation DLD ที่รายการปศุสัตว์พัฒนาได้เลยครับผม
และถ้าหากต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดของรายการที่ออกอากาศไปแล้วนั้น ก็สามารถติดต่อได้ที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ กรมปศุสัตว์ ถนนพญาไท กรุงเทพ 10400 เบอร์โทรศัพท์ 026534444 ต่อ 3351 ได้เลยค่ะ
และอย่าลืมติดตามรับฟังรายการปศุสัตว์พัฒนาออกอากาศเป็นประจำทุกวันพุธเวลา 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 25 นาทีทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร AM 1386 ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันจูนสรินทร์รัตน์ชูโชติ
ดิฉันออมสุทตาบุญบาง
และผมครับบุญภัคพลพงษ์เจริญธรรมต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ที่หน้านะครับส่วนวันศุกร์วันเสาร์นี้นะครับอย่าลืมแวะไปเที่ยวงานแพะแห่งชาติให้สนุกกันนะครับแล้วพบกันที่งานนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พัฒนา พัฒนากันเรื่อยไป สร้างรอยยิ้มให้คนไทย เพื่อเมืองไทยพัฒนา